วันนี้ไม่มีสาดน้ำบนเวทีนะฮะ ครับผม ก็ต้องขอบคุณพวกเขานะฮะแฟนคลับผมทำอะไรเขาก็กรี๊ดให้อยู่เสมอ นะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาอาจจะงงเอ๊ะมันเป็นอะไรของมันถอดแว่นก็กรี๊ดทำอะไรก็กรี๊ดก็เลยไม่รู้นะฮะ เชื่อไหมฮะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมสกอตจำให้ดูเขาก็กรี๊ด ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆฮะไม่มีพวกเขาผมก็อยู่ไม่ได้ฮะนะ ก็ วันนี้มามอบความสุขให้ทุกคน อยากให้ทุกคนร้องเพลงตามแบบเสียงดังๆไปด้วยกันได้ไหม ได้ไหมจ๊ะที่รัก โอเคเอาอย่างนี้เรียกง่ายๆแทน พวกคุณเดี๋ยวผมจะเรียกพวกคุณทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ชั้น2ชั้น3หรือชั้น1ก็ตามฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาผมจะเรียกทุกคนว่าที่รักหมดเลยโอเคไหม โอเคไหม ทำไมอะผมหลายใจอะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวลองดู เธอมองกับฉัน ไม่เหมือนเวลาที่มองเขา เธอมองกับเขาเหมือนรู้ใจกันมานานใครร้องได้บ้าง ว่าเขาเป็นคนที่เธอฝันและฉันก็เป็นทางผ่าน เป็นวันวานให้ชีวิตเธอ ตัวอย่างฮะ ตัวอย่างโอเคไหมใครร้องได้ต่อไปนี้เรามาเล่นต่อเพลงกันลองคิดง่ายๆผมส่งไมค์เมื่อไหร่คุณร้องกลับมานะฮะช่วงที่ผมยื่นไมค์ให้ผมจะไม่ร้องโอเคไหมถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบอย่าง ผิดกติกานะฮะกติกาไม่ได้มีไว้แหกนะฮะโอเคไหมเอาใหม่1 2 3ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ แต่เธอค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆ ดันขึ้นไปครึ่งโน้ตนะโอเคไหมข้างหลังดันขึ้นไปครึ่งโน้ตโอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 every day and night oh my darling oh oh ตามกติกา ถือว่าทุกคนผ่านหมดเพราะฉะนั้นร้องเพลงนี้ด้วยกันดังๆนะครับเจ็บไปเจ็บมาครับ